สวัสดีครับ มีรถใหม่นะครับ มือสองนะครับ เข้ามาในสต็อกเพิ่มนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Camry นะ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะ แจ้งก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี นะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นรถสวยนะครับ ใหม่นะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ รถปี สิบห้า แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล เรียกว่าไม่ไม่เยอะนะ แจ้งก่อนนะครับ ไม่ไม่เยอะ สภาพรถคันนี้สวยรอบคันนะครับ มาตรฐานมือสองจาก Toyota Sure นะครับ นี่เรามาดูสิ่งที่คุณจะได้กันครับ โอเค ในเรื่องของออปชันนะครับ ไม่ต่างกันนะ แต่สิ่งที่ได้คือสภาพนะ รถคันนี้ได้สภาพที่สวยไป รถคันนี้มีในส่วนของจอนะครับ จอกลางนะ เอาไว้ใช้งาน Entertainment ใช้งาน กล้องหลังได้นะ รถคันนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ นี่คือภายในของเขานะครับ ปุ่ม Push Start เรามาดูสภาพครับ นี่ สติ๊กเกอร์อยู่นะ น็อตยึดเสาทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สภาพภายในครับ สะอาดสะอ้านนะ กลิ่นไม่เหม็นนะครับ กุญแจได้ไปกุญแจรีโมทนะครับนะ เรามาดูกันครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ ไหลนะครับ ไหลลงมาจากป้ายแดงนี่กว่าครึ่งนะครับ มากกว่าครึ่งแล้วนะ กับรถปี สิบห้า วิ่งมา แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ ไม่มากนะ ไม่มากเลยนะครับ กับไมล์ขนาดนี้รถใช้มาประมาณ หก ปีแล้วนะครับ อ่ามาดูมีกล้องหลังมีอะไรมีเซ็นเซอร์หน้านะครับ สอง จุดนะครับ มี parking sensor หลัง สี่ จุดนะครับ ด้านหลังก็อุปกรณ์นะครับ ในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงกุญแจทุกอย่างอยู่ครบนะ นี่หลังไม่มีชนหนักมานะครับผมนี่คือสภาพของรถยนต์คันนี้นะครับ หากคุณนะครับผมใช้เงินกับรถสวยๆมือสองคันนี้เพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดงนะครับ และโฉมก็ยังสวยอยู่รถคันนี้สี เงินรอบคันนะครับ ไม่มีรอย บูดเบี้ยวหรือรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ ดูแลมาปรับสภาพมานะครับ ใครมองหารถทรงนี้รถส่งผู้บริหารนะครับ นั่งสบายช่วงล่างดีนะครับ ผมที่สำคัญได้รถ ที่มีการดูแลก่อนการขายนะครับ ตามมาตรฐาน Toyota Sure รวมถึงเรายังดูแลหลังการขายนะครับ ผมให้ลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปด้วยนะครับ นี่คือสภาพเราให้เห็นครับ รถมือสองแข่งกันที่อะไรครับ หลักๆนะครับ แข่งกันที่สภาพนะ สภาพได้ราคา ได้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้านะครับ สติ๊กเกอร์ฝั่งทางนี้ยังอยู่ครบนะครับ นะ สีทุกอย่างสวยเนียนเรียบนะครับผมนี่ parking sensor หน้ามีให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในหน้าห้องเครื่องกันครับ ว่ารถคันนี้ภายในหน้าห้องเครื่องเขาเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ไปดูเลยครับ มาดูครับในส่วนของหน้าเครื่องกันนิดนึงครับ ฝากระโปรงเดิมนะ แจ้งก่อนนะครับ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นรองนะครับ ในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ เคยมีแกะทำสีมาแต่ยืนยันครับ ไม่ชนหนักอะไรมาทั้งสิ้นเก็บสีธรรมดา ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่ได้เก็บเพราะชนหนักอะไรมานะครับน็อตยึดคานหน้าทุกอย่างปกติ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รอยนะครับ รอยสี รอย marking บริเวณหัวโช้คทุกอย่างยังอยู่ครบนะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น สนใจยังไง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง เดี๋ยวไปดูรถคันนี้รอบคันกันอีกครับ หากท่านผู้ชมคลิปนะครับ คลิปนี้ท่านใดสนใจรถคันนี้นะ สามารถนัดเข้ามาดูได้นะครับผมนะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง นะครับ แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง นะครับ โทรมาสอบถามนิดนึงว่ารถยังอยู่ไหมนะครับ หากยังอยู่นัดวันนะครับ เข้ามาทดลองนะครับ ก่อนทำการซื้อได้นะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสวยอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้าใหม่ในสต็อกนะครับผม รถดีอยากขายนำเสนอรถ Toyota Camry สองจุดห้า นะครับ G นะ ปี สองพันสิบห้า วิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณครับ ยังไงที่ติดตามกันมาจนจบคลิป เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ครับ ในคลิปต่อไป คลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบแชร์นิดนึงครับผม ดูแล้วชอบดูได้อีกหลายๆครั้งนะครับ ดูแล้วชอบโทรมาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม